ลีน่าจังยอมถอยพร้อมขอโทษหนุ่มกรรชัยแล้วครับ จากกรณีที่หนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ฟาดว่าจะฟ้องด้วงสาคู ห้า ล้านบาท ข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งทุกคนก็คงจะทราบนะครับว่าด้วงสาคูในที่นี้หมายถึงใคร ในขณะที่ลีน่าจังก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเพจข่าวโหดว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับพิธีกรชื่อดังเที่ยงวันนี้ที่สน.พญาไทแต่ล่าสุดทนายเดชาได้ออกมาโพสต์แจ้งว่าลีน่าจังจะไปขอโทษหนุ่มกรรชัยที่สน.พญาไทแทนครับ โดยทางด้านของทนายเดชาได้ออกมาโพสต์ผ่านทางเพจทนายคลายทุกข์ว่าเมื่อเช้าพี่ลีน่าจังโทรหาพี่เดย์บอกว่าจะไปขอโทษพี่หนุ่มกรรชัยที่สน.พญาไทและคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์บอกว่าหลังจากที่ลีน่าจังได้อัดคลิปวิพากษ์วิจารณ์คุณหนุ่มกรรชัยไปหลายคลิปจนลามปามไปถึงครอบครัว และคุณกรรชัยได้ให้ทนายความร่างฟ้องเตรียมฟ้องคดีนั้น ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้พี่ลีน่าจังได้โทรหาพี่เดย์บอกว่าพร้อมจะไปขอโทษคุณหนุ่มกรรชัยตามคำแนะนำของพี่เดย์ที่สน.พญาไทวันนี้เวลาประมาณเที่ยง ผมบอกพี่ลีน่าว่าอย่าไปทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยทำมาหากินไปเถอะเดี๋ยวจะติดคุกด้วยความหวังดีในฐานะพี่น้องกัน พร้อมกับบอกว่าเป็นห่วงนะครับ พักผ่อนมากๆ อย่าไปมีเรื่องกับคนอื่น ด้วยความหวังดีจากพี่เดย์